ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร มาแต่จังหันบ่นี่
เพน
จังหันเพน โอ้ นี่ครับ บ้านฮอดบ้านกุดชุมเลยนะครับ นี่ทางไปวัดนะครับนี่ สบายดี สาวใดนี่ผู้นี้
สาวน้ำตาล
สาวน้ำตาลบ่ หมู่กันบ่นี่ หรือเป็นเอื้อย
หมู่กัน
บ่ ป๊าด โสดอยู่บ่สาวน้ำตาลนี่
โสด
บ่ ป๊าด เป็นแต่ผู้งามๆ นะครับ บ้านกุดชุม แต่มากินข้าวนำกันเด้อ นี่มีไอ้ของผู้สาวให้เฮ็ดตำบักหุ่ง มา มานี่
กินสีมืออันแกงที่คุณ
นี่มื้อนี่น้องน้ำตาลครับ ย่างกายไปวังหันได้ไปถามทางเพิ่นอยู่ บ่คิดว่าเพิ่นจะได้มาไอ้ซอยนำ ตอนนั้นคือจังใส่สิ้นเนาะ เฮาเบิ่งเสื้อ เอาคือคุ้นๆ แท้ว่าบ่แม่นผู้ถามทางวังหันบ่ ถามทางไปวัดนะ เฮาจำแต่ว่าเฮือนน้องมินตันอยู่ใกล้ๆ วัดน่ะนะ น้องน้ำตาลก็อยากได้แฟนคนไทยอยู่บ่
ไม่ได้
บ่ อย่าตั๋วเด้
หาให้เป็นหมู่กัน
ตอนนี้น่ะมีแต่ผู้อยากได้ไอ้แฟนคนไทยนั่นน่ะ แต่ว่าเอาคนที่รักจริงหวังแต่งเด้ แบบพี่นัทนี่
เอาคนผู้หวัง
พี่นัทนี่ก็เพิ่นก็สมควรจะได้อีหลี เพิ่นหาผู้สาวลาว หาเมียลาวนี่มา 4-5 ปีแล้วเด้พี่นัทน่ะ
โอ้
ถืกตั๋วก็มี
โอ้
ถืกตั๋ว โอนเงินมาซอยเขาเจ้าละ ตอนคุยกันก็คุยดีอยู่ บัดหายามมาหาละผู้สาวแล่นหนีก็มี แต่ขนาดแม่ฮ้างน่ะถิ่มลูก ถิ่มลูกไว้ <laughs> ผู้สาวแล่นหนี จนคนว่าเบิดอะ เอา บัดหาตอนไอ้มาหาเพิ่นคือเป็นจังซี่ บัดหามาหาเฮือนแม่นี่มันคนละแบบเลยบาดนี้
ฮอดใส่แน่นจ้ะ
แม่เพิ่นก็อยากได้ลูกเขยอีหลี
ได้อีหลีหั้นแหล้ว บ่ได้หวังตั๋วหวังต้มดอก
นั่น
หวังดีแม่นั่น
โอ้ยเนาะ ให้ได้สำเร็จแน่ จักว่า
ลูกสาวก็หวังดีนำกัน บ่ได้หวังตั๋วต้มดอกทุกคน
เป็นไดลูกเขยผู้นี้คืออยู่บ่ ตั้งแต่คบมานี่เห็นบ่ คือบ่
คือ คือ
หึ คืออยู่บ่ผู้นี้น่ะ เพิ่นดูแลเพิ่นอีหยัง เพิ่นได้เว้านำ เป็นนิสัยเพิ่นเป็นจังใด ดีอยู่บ่
ดีอยู่ ดีอยู่ นิสัยก็ดี
นิสัยก็ดี
น้ำใจก็ดี ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะ
แม่น
ผู้นี้นะ
ดีหมด
สมกับเพิ่นอยากได้เมียอีหลี
บ่ได้ติได้หิดอก
นั่น
กัน
ฟังเด้อครับ เพิ่นเว้าความเปิดใจเพิ่นได้อีหลีเด้อนี่นะ
หวังว่าเพิ่นจะเป็นครอบครัวดี
จะได้ครอบครัวให้ลูกให้เต้า
ครับ
ได้ลูกได้ผัวได้ครอบครัวแล้วก็แม่เฒ่าก็
ป้าแล้วไปอยู่นำ
ว่าแต่ดูแล
ฮะ เดี๋ยวป้าไปอยู่นำ
บ่
ป้าก็ยังโสดอยู่วะ
ว่าแต่ไอ้เพิ่นไอ้ดูแลครอบครัวได้เนาะ ดูแลลูกเฮาได้ ดูแลพ่อแม่ได้ เพิ่นก็ดีตั๋ว น้องมินตันนี่ยังไอ้คิดฮอดเพิ่นบ่ ยังสิบ่ได้เห็นกันโดน คิดฮอด น้องมินตันก็คิดฮอดพี่นัทอยู่เด้ครับ
คิดฮอดแล้วไง
บ่เคยมีผู้บ่าวมาจีบเลยบ่ครับน้องมินตัน ป๊าด พี่นัทคือได้ผู้สาวดีคักแท้นี่นะ รักแรกเลยเด้นี่นะ สมกับเพิ่นมาไอ้นี่ บทจะได้กันบางทีน้องไผจะไปคิดเนาะ ไปพ้อ ไปขอไอ้หยังก็ไปขอเฟซอยู่ในเทิงรถพุ้นเด้อเนี่ย ขนาดเพิ่นมาแต่เพิ่นไปเที่ยว มื้อเพิ่นมาพ้อกันน่ะ เพิ่นไปเที่ยวเวียงจันทน์พุ้นน่ะ น้องมินตันบอกให้มา เพิ่นก็ฟ้าวมาโลดเบิ่งเนี่ยเนาะ ถ้าเป็นผู้อื่นมันจะกล้ามาปานนี้เนาะ
แม่นน่ะ
อันนี้เพิ่นใจอีหลีพี่นัทน่ะ
น้องก็รอท่าอยู่แล้ว ขี่รถหั้น
โอ้
ขับปั๊บแล้ว
แม่น
ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกมื้อนั้น
เบิ่งแต่มื้อน่ะเพิ่นขี่รถมาส่งก็ถือว่าเพิ่นจริงใจเลยเด้ ปกติมาพ้อกันแต่แรกเขาก็บ่กล้ามาส่งเด้เนาะ
แม่น
คนต่างคนต่างเห็นกันเนาะ เพิ่นก็มาส่งฮอดโรงแรม น้องมินตันก็จริงใจอีหลีครับ
ใจความดี ไปบ่ได้ลอกดอก
มื้อนี้ผมก็มาถามเบิ่งนี่ล่ะ เพิ่นเตรียมงานเป็นจั่งใดแล้วอย่างนั้นนะครับ เพิ่นก็ไปปรึกษาหารือติดต่อบ้านเมืองเรียบร้อยแล้วครับ ก็บ่เป็นหยัง
หมูก็ได้แล้ว หมู
เตรียมหมูเตรียมหยังแล้วครับ
มีแต่ถ้าฮอดมื้อ
นั่นถ่าแต่ฮอดมื้ออย่างเดียว วันที่ 4 ตุลา อยู่ฝั่งไทยก็อยากมาหาหลายคนอยู่เด้ ผู้บ่าวไทยก็อยากมาสี่ห้าคนอยู่เด้
โอ้ มาโลด
ให้มาแน่เด้อ
เออ มาโลด ต้อนรับเสมอ
ครับผม
เอาผู้สาวไทยมาเด้อ
ผู้สาวไทยเขาบ่มัก เขาอยากได้แต่ผู้สาวลาวน่ะไปอยู่ไทย
เออ มันสิได้ฝั่งไทย
บ่
แต่หาผู้โสดมาเด้อผู้สาว
เจ้าจะไป นี่สาวไอ้น้ำตาลนี่จะไปต่อ มศ. อัสสะพร พาดทางเจ้าคือ ถ้าหน้าฝนนี่บ่ต้องคิดเลยเด้นี่
ยากแฮง
ยากแฮง แต่ขนาดพวกไอ้บ้านหนองเดิ่น น้องอนงเพิ่นว่าถ้าแม่นฝนตกนี่ แค่จะไปโรงเรียนบ้าน ม.ต้นน่ะนะ ยังบ่ต้องไปเลยถ้าฝนตกนี่ ถ้าซั่นเสื้อดำเบิดเพิ่นว่า เสื้อแดงเบิด เจ้าแฮงจะคักแล้ว ถ้าแม่นเจ้าไปหน้าฝน ยามเจ้าเปิดเรียนนี่ คือขยันเรียนแท้ จะจบ ม.7 แล้วซะก่อนบ่นี่
ที่จะจบ เรียนเบิ่งนี่แหละ
เรียนเบิ่งซะก่อน เดี๋ยวจะติดต่อผู้บ่าวให้เด้อ เอาบ่ ผู้บ่าวไทย
เอาบ่
หรือจะเอาไอ้แบบผู้อุปถัมภ์แบบน้องไอ้โดนัทบ่ เอาอยู่บ่ เพื่อมีคนส่งเสียสนับสนุนการเรียนเอาบ่ ตั้งใจเรียนเก่งบ่
บ่เก่งปาน
เนี่ย เรียนบ่เก่งว่าแต่ขยันก็ได้ ขยันอ่านหนังสือ ขยันสอบก็ได้ดอก น้องน้ำตาลมากินข้าวนำครับมื้อนี้ เพิ่นจะเรียนต่อ ม.5 รุ่นเดียวกันกับอนงกับน้องโดนัทเลยครับ แต่ว่าตัวน้อยกว่าจักหน่อยเนาะ โอ้ เจ้าได้เบิ่งคลิปเฮาอยู่บ่
ได้เบิ่ง
โอ้ คลิปตุ๊กตุ๊ก family ดังเติบอยู่ตัวนี่นะ สาว คลื่นมีอยู่บ่อยู่นี่ คลื่นหลักเก้าบ่ค่อยดีเนาะ
เออ หลักเก้าบ่ค่อยดีนะ
โอ้
หลักเก้าสองก่อน
พวกเจ้าใช้หลักหยังโทรศัพท์เจ้า
หลัก 5
นั่น อยู่กุดชุม ผู้ใดมากุดชุมต้องใช้คลื่นหลัก 5 เด้อครับ จั่งจะลมนำผู้สาวไอ้กุดชุม กุดซุงบ่ ชื่อเพิ่น ชื่อบ้าน กุดซุง
แม่น
สาวผู้ไทยบ้านกุดซุงเด้อครับ น้องน้ำตาลบ่จะเป็นคนโชว์ฝีมือตำ
จะแซ่บจะบ่แซ่บ
หาลองเบิ่ง ซอยกัน มะนาวก็มีอยู่เด้
แล้วลูก
อยู่ไสคือจั่งเขาเอามาอยู่เด้ บางหันก็เห็นอยู่ หาเบิ่งดู เห็นอยู่เด้ ตอนเขาเบิ่งยังเห็นอยู่ เอาน้องมินตันครับ น้องน้ำตาลครับ ซอยกันตำบักหุ่ง
เทาะลง เทาะลง
เบิ่งเด้อ จะแซ่บบ่ ตำบักหุ่งสาวผู้ไทยบ้านกุดชุม
เออ เทาะลง เทาะลงแล้วก็ใส่รองมือแล้วก็คั้นเอา
ผู้ไทยเขาเจ้าปรุง
คั้นเอาบ่
เออ บ่ เอา
อันนี้ อันนี้ตำบ่
นี่ครับ นี่เขาเอิ้น จักเอิ้นตำบักหุ่งฝีมืออีหลีนี่ <laughs> ใส่มือเลยนี่ครับ ฝีมือน้องน้ำตาล เบิ่งเด้อครับ จะแซ่บบ่ ให้มันเข้ากันซะก่อน นี่ครับ น้องน้ำตาล ผู้สาว ม.5 เด้อครับนี่ พร้อมกันกับน้องอนง น้องโดนัทเลย เข้า ม.5 นำกัน ก็จะไปเข้าอยู่ มศ. อัศพรบ่
แม่นแล้ว ได้บ่ซะนี่
ครับ นัวอีหลี ซิมนะ มื้อนี้มีสาวน้ำตาลมาซอยปรุงนำครับ ตำบักหุ่ง
เอ้ย หอมก็มาโลด มา
อ่ะ เรียบร้อยแล้วบาดนี้ ซิมเบิ่งดูน้องตาล
หอมก็มา หอมก็มา ตำบักหุ่ง
แบ่งจักสองถ้วยโลดเด้อ
ว่าจะคักได้มานั่นก็
ให้น้องน้ำตาลเนี่ย ชวนเอฟซีนะ ชวนกินข้าวเนี่ย
กินข้าวนำกัน
ครับ มากินข้าวแล้วเด้อครับ น้องน้ำตาลชวนแล้วเด้อ เอาลงมือโลดน้องน้ำตาล จนสวยเลย
นี่น่ะเจาะหอย
สีเขานี่
พี่น้องมินตันชวนแน่ น้องมินตัน
กินข้าว
น้องมินตันชวนอะเด้อ พี่นัทเด้อ มาเด้อ โตมาบ่มาก็ส่งใจมาเด้อ ครับผม พี่นะ อ่ะ ลุยเลย ลุยเลย บ่ต้องเกรงใจกัน จักหน่อยก็เป็นดองกันนั่นแหละ <laughs> เป็นดองเป็นฝั่งไทยเลยครับ
เนี่ยมันฮอดไวๆ อยู่นี่
นั่น แม่เฒ่าว่าอยากฮอดไวๆ อยู่ว่าพี่นัท มินตันมักบักตำบักหุ่งครับ ซดเบิ่งเด้อ เป็นไดน้องน้ำตาล
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บอะ
นั่นครับผม พี่มีสองผ้าเด้อครับ ผ้าฝั่งผู้ใหญ่ผู้นี้ พ่อแม่เพิ่น พ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับ แม่ป้า เป็นจังได สด สด
แซ่บ
แซ่บบ่
เออ กินตำบักหุ่งแซ่บๆ เด้อ
นั่นครับ เพิ่นชวนแล้วเด้อ เอา เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกินก่อนเด้อ กินข้าวแล้วก็มีไอ้ตะเวนมีหยังมาต้อนเพิ่น
แกงซี้นหมูใส่มะอื้อ
แกงซี้นหมูใส่มะอื้อ
แซ่บๆ แต่มื้อนี้
ลูกเอามาต้อนนี่แล้ว
ครับผม เดี๋ยวกินข้าวแซ่บๆ ครับ ครับ ตอนนี้กินข้าวกินน้ำกันแล้วนะครับ ก็จะได้กลับแล้วเด้อบาดนี้ เป็นไดไอ้น้องมินตันกินข้าวแซ่บอยู่บ่น้องมินตัน
แซ่บ
บ่ คิดฮอดพี่นัทอยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอด <laughs> โอ้ย คือน่ารักแต่เนาะ <laughs> น้องน้ำตาลเนี่ยกินข้าวแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เออ มื้อใดก็จะไปโรงเรียน
ประมาณเดือนหน้า
เดือนหน้า 15 25 นี่ตัว ไปลงทะเบียนเรียนบ่ ตั้งใจเรียนเด้อ เออ ถ้าอยากได้ผู้บ่าวน่ะบอก ถ้า <laughs> ครับผม เอายิ้มเลยนะ นี่งามเด้อครับ สาวผู้ไทบ้านกุดชุงเด้อครับนี่ กับผู้ลา ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งโตจริง ผู้ใดอยากเบิ่งโตจริงก็มาเบิ่งวันที่ 4 ตุลาเด้อครับผม นี่ ผู้ใดจะเป็นหมู่เจ้าสาว น้องน้ำตาลบ่ น้องน้ำตาลนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นะครับ นี่คลิปนี้ผมก็มาเยี่ยม มาถามข่าวน้องมินตันครับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นครับ แม่เฒ่าพี่นัทครับผม เพิ่นก็บอกว่าก็อยากให้ฮอด อยากให้ฮอดมื้อวันที่ 4 ตุลาไวๆ ครับ เพิ่นก็เตรียมการเรียบร้อยแล้วครับผม เอาฝากติดตามเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ เออ